สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวเป็นสินค้าเรือบังคับวิทยุนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นระบบปั๊มเจ็ตนะฮะ เป็นปั๊มเจ็ตคือเป็นระบบปั๊มน้ำนะครับ ไม่ได้เป็น ชนิดแบบใบพัด อยู่ภายนอก ตัวนี้จะเป็นใบพัดด้านในจะ เป็นระบบใช้แรงดันน้ำเหมือนเจ็ตสกีนะครับ นะครับ ก็จะเขียนบอกว่า Jet Boat นะครับ เป็นเรือแบบปั๊มเจ็ตนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่นนะครับV009 นะครับ สีดำจะมีสีดำกับสีส้มนะครับ วันนี้มารีวิวเป็นตัวสีดำนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ โอเคมา ตัวนี้นะครับก็จะมีคู่มือนะครับ ตัวนี้กล่องบรรจุภัณฑ์ด้านใน มีรีโมทคอนโทรลนะครับ1ตัว นี่ตัวเรือนะครับ เป็นระบบปั๊ม เลี้ยว servo นะครับ ใช้น้ำนะฮะดูดน้ำเข้าตรงนี้แล้วก็พ่นออกนะครับใช้แบบแรงดัน ข้อดีของมันคือไม่มีอะไรไปพันใบพัดนะครับ แล้วก็มีชุดชาร์จ เป็นชุดชาร์จแบบสะดวกนะครับ พวกนี้ ใช้กับไฟบ้านก็คือจะใช้ อะแดปเตอร์แปลงของโทรศัพท์มือถือนะครับ ในการชาร์จ แล้วก็ เวลาเราพกต่างสถานที่เราใช้ power bank หรือชาร์จ USB ในรถยนต์ได้นะครับ แบตตัวนี้จะเป็น 7.4 โวลต์นะครับ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ก็จะมีคู่มือบอกการทำงานต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวผมสาธิตการรีวิวให้ชมแล้วกัน นะครับ ตัวนี้จะวิ่งได้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้านในนะครับเป็นฝาปิดแบบ2ชั้นนะฮะตัวนี้ฝากันน้ำนะครับ ตัวนี้ฝาครอบ เพื่อให้เป็นรูปทรงสวยงาม เป็นมอเตอร์ไซส์ 390 ระบบ receiver แยกนะครับ แล้วก็เป็น servo ตัวนี้จะไม่มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนพวกตัว ใบพัดด้านนอกนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ค่อยร้อน เนื่องจากเป็นระบบปั๊มแล้วก็ใบพัดที่เล็กกว่า นะครับ มอเตอร์ก็จะใช้กำลังน้อยกว่านะครับ โอเคอันนี้ก็จะใส่แบตเตอรี่ด้านในบนหัวนะครับ นี่ครับใส่แล้วก็รัดแบต สายแบตเป็นสายสีเขียวนะครับ เสียบเข้าไป นะ ไม่มีสวิตช์เปิดปิด พร้อมใช้งานนะครับ จากนั้นรีโมทนะครับ ใช้ถ่าน 2A จำนวน 4 ก้อนนะครับ ลองเปิด น่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เซ็นเซอร์อยู่ ตรงไหน อ๋อ มีสวิตช์ เปิดสวิตช์นะครับ มีสวิตช์เล็กๆตรงนี้ ครับ แล้วก็เป็น servo เลี้ยวได้ตามมือนะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวไป test กัน ปิดฝานะครับ ล็อกทุกจุดให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวชั้นแรกจะเป็นกันน้ำ แล้วก็ สวิตช์ล็อกมาทีนี้ไปชม ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำนะครับ วิวสวยมาก มีไฟป่ากำลังไหม้ภูเขาด้วยนะ ครับ นี่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็คือ จะเป็น FT009 อันนี้เป็นของตากล้องนะครับ เนี่ยเห็นไหม จะเป็นใบพัดใหญ่อยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยมอเตอร์ใช้กำลังเยอะ มันมีความร้อนเลย มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่ตัวนี้มันเป็นปั๊มนะครับ ใช้กำลังน้อยกว่า แต่ประสิทธิภาพเท่ากันนะครับ มันมีหลายโหมดให้เล่นนะครับ มีเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งก็คือกดตัวเนี้ยหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะช้าๆ กดจมก็จะไปแค่นี้ เกียร์สองก็จะเร็วขึ้นมา เกียร์สามก็จะเร็วสุด speed นะครับ เป็นระบบปั๊มน้ำ ข้อดีของพวกนี้คือเล่นแล้วมันไม่มีใบพัดไปพัน เวลามีเศษอะไรพวกนี้มันจะไม่ไปพัน แต่ข้อเสียเวลา เราเร่งความเร็วเร็วๆถ้าน้ำเป็นคลื่นใช่ไหม เวลาเรือมันเหินอ่ะ พอเหินปุ๊บไม่มีระบบน้ำเข้าใต้ท้องมันก็จะขาดตอนสะดุดนะครับ ไม่มีแรงดัน แต่ถ้าเป็นคลื่นก็จะ แรงดันก็จะหาย ถ้าน้ำนิ่งก็จะเล่นดี เนี่ยเล่นช้าได้นะครับ ช้าๆก็ชิลดี แล้วเล่นก็ เวลาการเล่นก็ประมาณ 15 นาที 18 นาทีนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ย ได้ยินเสียงมอเตอร์เร่งไหมนะครับ นั่นแหละคือน้ำมันขาดตอนเพราะเรือมันเหิน เนี่ยครับ ลุยสาหร่ายได้เนี่ย เนี่ยนะครับ สาหร่ายเงี้ยไปได้ แต่ถ้าเป็นใบพัด ลุยเข้าสาหร่ายแบบนี้ไม่ได้ครับ เนี่ย เป็นสาหร่าย เนี่ยข้อดีของมันคือ ประโยชน์นี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับ Jet Boat นะครับ Jet Boat V009 ติดต่อสอบถามได้ที่ ID แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยครับผมสวัสดีครับ